สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องบารมีพระเครื่องนะคะพี่ๆนะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 13 นะคะ วันนี้นะคะน้องก็จะมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆกันนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 300 บาททุกรายการนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทย 50 บาทนะคะ สะดวกโอนพร้อมโอนน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ก็เบอร์โทรนี้เลยพี่ๆ 064-410-9569 นะคะ 064-410-9569 พี่ๆจะโทรเบอร์หรือจะ add ไลน์เป็น ID ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะช่องทางการติดต่อของน้องตามนี้เลยนะพี่ๆก็ช่องบารมีพระเครื่องนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่ๆที่เข้ามารับชมทุกท่านเลย น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็เพื่อที่พี่ๆจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยเช่นกันนะคะพี่ๆก่อนที่เราจะมาเริ่มรายการที่1นะคะ วันนี้นะคะน้องมีรายการพิเศษนะคะ มาเปิดที่ต้นคลิปนะพี่ๆนะ ราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆกันนะคะรายการที่1นะคะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่600 บาทนะคะ ก็จะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์เป็นเหรียญเปียกทองนะพี่ๆน้องขออนุญาตเปิดที่ต้นคลิปเลยนะพี่ๆนะ ราคาเปิดอยู่ที่600 บาทนะคะพี่ๆนะ ขอค่าจัดส่งบวกเพิ่ม50 บาทนะ เป็นเนื้อเปียกทองแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ สนใจสามารถ add ไลน์เข้ามาขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ เป็นงานเลี่ยมกันน้ำราคาเปิดอยู่ที่600 บาทนะพี่ๆบวกเพิ่มค่าจัดส่งสำหรับปลายทาง 50 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ขารบกวนแจ้งน้องนิดนึงนะว่าเป็นรายการพิเศษหรือว่ารายการ300 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่2ของรายการพิเศษนะคะ รายการที่2ของรายการพิเศษพี่ๆเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ หลวงปู่ดูวัดสแกเนื้อเปียกทองนะคะ ก็จะมาพร้อมกรอบพร้อมใช้งานเช่นกันแต่ว่ารายการนี้นะคะพี่ๆไม่ใช่เลี่ยมกันน้ำนะ หลวงปู่ดูวัดสแกปี 2521นะคะ ได้ไปพร้อมสร้อยคอ 18K นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ น้องขอ700 บาทนะพี่ๆนะ ขอ700 บาทเลยพี่ๆ สนใจสามารถ add ไลน์เข้ามาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ได้ไปพร้อมสร้อยคอ 18K นะพี่ๆได้ไปพร้อมสร้อยคอ 18K นะคะ สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ๆ หลังยันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่2ของรายการพิเศษนะคะขออนุญาตปิดรายการพิเศษ2รายการนะคะรายการต่อไปนี้นะคะก็เป็นราคาเปิดอยู่ที่300 บาททุกรายการนะคะพี่ๆปิด2รายการจะส่งให้ฟรีนะคะ รายการที่1นะคะพี่ๆขาสวยๆเลยนะคะก็จะเป็นพระเนื้อผงนะคะพระหางหมากนะคะ พระเนื้อผงพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะเนื้อสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะได้มาพร้อมตลับสแตนเลสพร้อมใช้งานนะคะ หรือถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะที่แบบว่าไม่ชอบตลับไม่ชอบกรอบเนาะก็บูชาไปนะคะพี่ๆแกะไปเปลี่ยนกรอบได้นะคะหรือจะไปเลี่ยมทองได้เลยนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเป็นพระเนื้อผงนะคะรายการที่1ค่ะ รายการต่อไปรายการที่2ค่ะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหน้าซ้อนนะคะพี่ๆเหรียญผู้ซ้อนเหรียญหน้าซ้อนหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะ รายการที่2นะคะราคาเปิดอยู่ที่300 บาทนะพี่ๆ ตั้งแต่รายการที่1จนถึงรายการที่45นะคะพี่ๆคะราคา300 บาททุกรายการนะคะ ช่องบารมีพระเครื่องนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆที่เข้ามารับชมน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยค่ะ รายการต่อไปรายการที่3ค่ะ รายการที่3นะคะก็จะเป็นเหรียญเปียกทองนะคะพี่ๆ3อดีตวัดหนังนะคะ เหรียญ3อดีตวัดหนังเป็นเหรียญเปียกทองนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะหลังยัน4นะ3อดีตวัดหนังนะพี่ๆเป็นเนื้อเปียกทองนะคะรายการที่3รายการต่อไปรายการที่4นะคะก็จะเป็นพระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนเนื้อชินสนิมแดงนะพี่ๆได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยรับรองเลยว่านะคะพี่ๆพระเครื่องพระบ้านนะคะกับช่องบารมีพระเครื่องนะสวยตรงปกถูกใจทุกรายการแน่นอนนะคะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่5ค่ะก็จะเป็นพระเนื้อ พระขุนแผนนะคะพระขุนแผนนะพี่ๆหลวงปู่ทิมนะคะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่ๆสวยๆเลยนะคะสีคล้ายๆเนื้อปูนแดงนะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะได้มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้เลยพี่ๆสวมใส่ใช้งานได้เลยหรือจะเช่าบูชาเป็นของฝากของขวัญได้เช่นกันนะคะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่6นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสุขนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงได้มาพร้อมเลี่ยมเลนแบบนี้เลยนะคะก็สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะรายการที่6นะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่13นะคะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่ 7 ค่ะพี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ของหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะก็เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะพี่ๆเป็นเหรียญจตุพิธพรชัยนะคะ เนื้อทองแดงได้มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้พี่ๆสวยๆเลยนะคะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยนะพี่ๆพระเครื่องพระบ้านยินดีแบ่งปันยินดีส่งต่อให้พี่ๆในราคา 300 บาทนะคะพี่ๆค่ะขอค่าจัดส่งบวกเพิ่มสำหรับปลายทาง 50 บาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 9 ค่ะพี่ๆก็จะเป็นแหวนนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ แหวน 18K นะพี่ๆแหวนพระพุทธโสธรนะคะพี่ๆขาเนื้อลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แหวนหลวงพ่อโสธรนะคะ ก็สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะ แหวน 18K นะคะ รายการที่ 9 ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะพี่ๆปี 2504 เนื้อทองแดงนะคะ ได้ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยสวมใส่ใช้งานได้เลยเช่นกันนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ EP ที่1EP ที่ 13 นะคะพี่ๆ13 นะ EP ที่ 13 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ดุลรุ่นกายทิพย์นะคะ เนื้อทองแดงแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ๆเลี่ยมกันน้ำด้วยนะ ราคา 300 บาทคือสุดคุ้มสุดพิเศษเลยพี่ๆไม่ต้องไปเดินตากแดดตากลมตากฝนตากอากาศ แล้วก็ไปเจอฝุ่นด้วยนะพี่ๆรายการที่ 11 นี้เป็นงานเลี่ยมกันน้ำนะคะพี่ๆคุ้มๆเลย ราคา 300 บาทบวกเพิ่มค่าจัดส่งสำหรับปลายทาง 50 บาทสำหรับพี่ๆที่สะดวกโอนพร้อมโอน ยอดโอน 300 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 ค่ะพี่คะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแคนะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคด้านหลังเป็น ดอกบัวนะ แล้วก็เลข5ไทยนะพี่ๆปี 2516 นะคะพี่ๆเป็นเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ได้มาพร้อมกรอบทองแบบนี้เลย แต่ไม่ใช่ทองคำแท้นะพี่ๆเป็นกรอบทองเนาะ สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยเช่นกันเหรียญหลวงพ่อพรหมเป็นเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 13 นะคะพี่ๆพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ ก็เป็นพระเนื้อผงนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยพี่ๆสวยๆเลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย พระเนื้อผงพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆก็จะได้มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาราคา 300 บาท พร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ กับช่องบารมีพระเครื่องนะคะ ยินดีแบ่งปันยินดีส่งต่อให้เลยนะคะพี่ๆพระเครื่องพระบ้านนะคะ ก็ขอคนที่รับได้ แล้วก็ขอคนที่รับจริงนะ ราคาวัดใจกันเลยพี่ๆ300 บาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 14 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานเชิญธงนะคะ ปี 2521นะคะหลวงพ่อกวยนะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามพี่ๆได้ในราคา300 บาทเช่นกันได้มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานแบบนี้เลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่14 EP ที่13นะคะต่อไปรายการที่15นะคะ รายการที่15นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระหางหมากพี่ๆได้ไปเนื้อคู่2องค์แบบนี้เลยนะคะเป็นงานเลี่ยมคู่แบบนี้เลยค่ะพระหางหมากนะพระหางหมากหน้ากากทองนะคะสวยๆเลยพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนะคะราคาเปิดอยู่ที่300 บาทใครไว้ใครได้ปิดเลยนะพี่ๆราคา300 บาทได้รับไปทั้งหมด2องค์แบบนี้นะคะพี่ๆปกติคู่ในราคานี้ไม่ได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่15ค่ะรายการต่อไปรายการที่16นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะเนื้อทองแดงนะหลวงพ่อคูณนะคะวัดแจ้งนอกนะพี่ๆหลวงพ่อคูณวัดแจ้งนอกด้านหลังเป็นวัดแจ้งนอกนะคะด้านหน้าเป็นวัดบ้านไร่นะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยเนื้อทองแดงแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้พี่ๆ300 บาทนะคะพี่ๆค่ะ300 บาทบวกเพิ่มค่าจัดส่งสำหรับปลายทาง50 บาทนะคะช่องบารมีพระเครื่องนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่ๆที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยค่ะน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะช่องทางการติดต่อของเรานะคะพี่ๆสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะที่เบอร์โทรนะหรือจะเป็นโทรเบอร์ก็ได้นะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกโอนนะพี่ๆ ก็เป็นเบอร์โทรหรือไลน์ได้เช่นกันนะคะเบอร์โทร 0644109569 นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่17นะคะรายการที่17ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะวัดช่องแคปี2517เนื้อเปียกทองนะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคมาพร้อมกล่องพร้อมแบบนี้เลยพี่ๆได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะกล่องอาจจะดูเก่านิดนึง หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เนื้อเปียกทองพี่ๆอายุ40ปีนะคะ ปี2517นะคะหลวงพ่อพรหมนะพี่ๆขอบตัดแบบนี้เลยเนื้อเปียกทองนะคะ สำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวก add ไลน์หรือไม่ได้เล่นไลน์เนาะก็โทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะพี่ๆปิดก่อนน้องให้สิทธิ์ก่อนเลยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่18นะคะรายการที่18ค่ะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะเนื้ออัปปากามาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นงานเลี่ยมกันน้ำนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่18นะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่19นะคะก็จะเป็นพระเนื้อดินนะคะหลวงพ่อปานนะน้องขออนุญาตปรับนิดนึงนะคะพระเนื้อดินหลวงพ่อปานมี2องค์ด้วยกันเลยนะพี่ๆในนี้นะก็จะเป็น หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะพี่ๆด้านบนเป็นขี่ไก่หางพวงด้านล่างนะคะก็จะเป็นขี่ไก่หาง5เส้นนะคะพี่ๆได้ไปคู่แบบนี้เลยพี่ๆคุ้มๆเลยนะคะปกติ1องค์ต้องจัดราคา300บาทแต่ตอนนี้ EP นี้เป็น EP ที่13จัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะก็ราคาเปิดอยู่ที่300บาทพี่ๆได้รับไป2องค์เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่20นะคะพี่ๆเป็นพระงั่งนะ พระงั่งองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ พระงั่งนะคะรายการที่20นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ รายการที่20เป็นพระงั่งค่ะรายการต่อไปรายการที่21นะคะพระปิดตาหลวงปู่โตะนะพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆสวยๆเลยเนื้อลายๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะได้มาพร้อมตลับสแตนเลสพร้อมใช้งานเลยนะพี่ๆหรือถ้าพี่ๆท่านใดเนาะไม่ชอบตลับก็ไปแกะออกได้นะคะไปเลี่ยมกรอบทองได้นะสำหรับพี่ๆที่อยากเปลี่ยนกรอบได้เลยนะพี่ๆแกะได้เลยนะคะรายการต่อไปรายการที่22นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะปี2503เนื้อทองแดงนะคะองค์เก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะเป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะรายการที่22ค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่23นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะหลวงพ่อจงกันภัยหลังสิงนะพี่ๆด้านหลังมีสิงด้วยนะคะสวยๆเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่23ค่ะต่อไปรายการที่24ค่ะรายการที่24นะคะพระพุทธชินราชนะพี่ๆเหรียญพระพุทธชินราชนะคะสวยๆเลยได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะคะรายการที่24รายการต่อไปรายการที่25นะคะก็จะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะพี่ๆรายการที่25รายการต่อไปค่ะรายการที่26นะคะขออนุญาตไปไวนิดนึงนะรายการที่26ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่เหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณวัดแจ้งนอกปี2536นะคะเนื้ออัปปากาได้มาพร้อมกล่องเลยขออนุญาตแกะให้รับชมด้านในกันเลยนะพี่ๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะเหรียญเจริญพรล่างนะคะหลวงพ่อคูณนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะหลวงพ่อคูณวัดแจ้งนอกค่ะ ราคา300บาทนะคะพี่ๆนะปิด2รายการน้องจะส่งให้ฟรีแต่ว่าถ้า1รายการนะน้องขออนุญาตบวกเพิ่มค่าจัดส่งสำหรับปลายทาง50บาทนะคะพื้นที่ห่างไกลก็50บาทไม่บวกเพิ่มนะคะรายการต่อไปนะคะรายการที่27ค่ะรายการที่27นะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะวัดธรรมศาลา นะเหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาพี่ๆได้ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 28 นะพี่ๆรายการที่ 28 เป็นรูปภาพนะคะ หลวงพ่อกวยนะ รูปภาพหลวงพ่อกวยหลังสิงห์นะคะ พี่ๆได้มาแบบ เป็นซีนถุงแบบนี้ขออนุญาตไม่แกะเนาะก็สามารถมองเห็น แบบชัดๆอยู่ใช่ไหมคะ รูปภาพหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะพี่ๆหลังสิงห์นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 28 รายการต่อไปรายการที่ 29 นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะพี่ๆปี 19 นะคะ เนื้อเปียกทองด้วยนะสวยๆเลยนะคะพี่ๆรับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจทุกรายการแน่นอนนะคะ กับช่องบารมีพระเครื่องนะคะพี่ๆค่ะน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องได้สร้างคลิปต่อๆไปนะ แต่ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะ สนใจพระเครื่องพระบ้านนะคะ กับช่องบารมีพระเครื่องก็สามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทร 064-410-9569 พี่ๆจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้เช่นกันนะคะ ขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการนี้เป็นรายการที่ 30 นะพี่ๆมาพร้อมถุงเลยนะคะ มาพร้อมถุงเก่าๆแบบนี้เลยนะ วัดอาวุธสิตารามนะพี่ๆ ขออนุญาตแกะนะคะด้านในนะ เป็นขวัญถุงนะคะ คุณแม่ชีบุญเรือนนะ ขวัญถุงคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะพี่ๆ ขออนุญาตแกะให้รับชมด้านในกันเลยค่ะ ด้านในจะเป็นพวกเครื่องรางนะคะ เป็นข้าวสาร เป็นถั่ว เป็นเบี้ยแก้ แล้วก็เป็น ดอกพิกุลนะคะ รายการที่ 30 นะพี่ๆ เป็นพระเนื้อผงนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ ใต้ฐานมีออ่างด้วยนะ มีโค้ดออ่างด้วยนะคะ หลังยันพุทโธนะพี่ๆ สวยๆเลย เนื้อผงนะคะ ได้มาพร้อมซองเลยนะคะ รายการที่ 30 นะคะ ก็จะเป็นขวัญถุงคุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ พระพุทโธน้อยนะคะ รายการที่ 30 ต่อไปรายการที่ 31 นะคะพี่ๆ รายการที่ 31 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะ ได้มาพร้อมกล่องเลย แต่ว่ากล่องอาจจะดูเก่านิดนึงนะพี่ๆ เหรียญกลมนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่31นะคะ รบกวนพี่ๆที่โทรเข้ามานะคะแจ้งน้องนิดนึงนะว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วก็รายการที่เท่าไหร่ด้วยค่ะรายการต่อไปรายการที่32นะคะ รายการที่32นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆสมเด็จ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ สมเด็จขี่แพะนะพี่ๆ ด้านหลังมียันแล้วก็มีผ้ายันนะคะหลวงปู่ทิมด้วยนะคะ รายการที่32ต่อไปรายการที่33ค่ะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า รายการที่33นะพี่ๆได้มาพร้อมเลี่ยมด้วยนะคะเป็นงานเลี่ยมกันน้ำสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะงานเลี่ยมกรอบอาจจะดูเก่ามี ถลอกนิดนึงนะคะพี่ๆเนื่องจากเป็นพระเครื่องแล้วก็พระบ้านนะคะพี่ๆ อาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะคะรายการต่อไปรายการที่34นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดนะพี่ๆพิมพ์บัวข้างนะคะเนื้ออัปปากาได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะรายการที่34ค่ะรายการต่อไปรายการที่35ค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยัน5นะพี่ๆเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยัน5นะคะสวยๆเลยได้มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่36นะคะรายการที่36นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนื้อทองแดงนะพี่ๆปี2482นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำด้วยนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่36นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่37ค่ะรายการที่37ก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆพิมพ์แบบ วัดระฆังนะคะพี่ๆพิมพ์น่าจะพิมพ์เส้นได้เนาะมาพร้อมถักลวดแบบนี้เลย นะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการที่37นะคะ รายการต่อไปรายการที่38ค่ะ รายการที่38เป็นพระเนื้อผงนะพี่ๆหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะสวยๆเลยปี2516นะคะพระเนื้อผงหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหน้ากากทองเป็นพระเนื้อผงนะคะรายการที่38รายการต่อไปรายการที่39ค่ะ รายการที่39พระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะพระนางพญาอกนูนนะพิมพ์เล็ก ได้มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่39นะคะรายการต่อไปรายการที่40ค่ะพี่ๆ300 บาททุกรายการนะ ตั้งแต่รายการที่1จนถึงรายการที่45นะคะก็ราคา300 บาททุกรายการ รายการต่อไปรายการที่40ค่ะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆปี2465ค่ะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะพี่ๆนะเนื้อทองแดงค่ะ ได้มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะพี่ๆหลวงพ่อฉุยนะคะรายการที่40รายการต่อไปรายการที่41นะพี่ๆขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่งนะคะ รายการที่41นะคะพี่ๆนารายณ์ทรงครุฑยุดนาคแล้วก็ด้านล่างเป็นพระราหู นะคะองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆพร้อมใช้งานเช่นกันได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้กันเลยนะคะราคาเปิดอยู่ที่300 บาทนะคะใครไว้ใครได้ปิดเลยนะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่41นะคะพี่ๆนะสนใจสามารถแอดไลน์เข้ามาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ เป็นงานเลี่ยมนะคะอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะพี่ๆรายการที่41นะคะต่อไปรายการที่42ก็จะเป็นรูปหล่อนะคะหลวงพ่อกวยนะคะได้ไปพร้อมแหวนหลวงพ่อกวยเลยนะพี่ๆแล้วก็เป็นงานเลี่ยมสามห่วงแบบนี้เลยนะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะรายการที่42รายการต่อไปรายการที่43ค่ะ รายการที่43ก็จะเป็นชินราชนะพี่ๆพระพุทธชินราชเนื้อชินสนิมแดงค่ะพี่ๆขาสวยๆเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่43ค่ะรายการต่อไปรายการที่44พระล่วงอุ้มบาทนะคะพี่ๆพระล่วงอุ้มบาทเนื้อชินสนิมแดงนะคะเก่าๆเลย นะคะ300 บาทนะปิดคู่จะส่งฟรีนะคะพี่ๆนะปิดคู่จะส่งฟรีเลยแต่ถ้าปิด1รายการขออนุญาตบวกเพิ่มค่าจัดส่งสำหรับปลายทาง50 บาท สะดวกโอนพร้อมโอนนะคะยอดโอน300 บาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่45นะคะขออนุญาตปิดรายการที่45เป็นรายการสุดท้ายนะรายการนี้เป็นขุนแผนนะคะพี่ พระขุนแผนหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆขาด้านหลังมียันตุ๊กตาด้วยนะ ขุนแผนหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจังหวัดชัยนาทนะคะขออนุญาตปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้าย นะคะพี่ๆด้านหลังมียันตุ๊กตาด้วยนะคะรายการที่45ค่ะ ช่องบารมีพระเครื่องนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ พี่ๆที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อที่พี่ๆจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยเช่นกันนะพี่ๆสนใจพระเครื่องพระบ้านกับช่องบารมีพระเครื่องนะคะ ก็สามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อของเรานะ 064-410-9569 หรือพี่ๆจะแอดไลน์เข้ามาได้เลย เบอร์โทรนี้สามารถได้ทั้งโทรแล้วก็แอดไลน์นะพี่ๆใส่ ID หรือเป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆแล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ